Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ผมนายชนะชัยภูลพงศ์
ห้องสมุดของเราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันค่ะ โดยมีการให้บริการและฟังก์ชันที่หลากหลาย มีหนังสือ วารสาร หนังสือพิมพ์ และอีบุ๊กมากมาย มีบริการอินเทอร์เน็ต ฟรี ไวไฟ และพื้นที่อ่านหนังสือ และพื้นที่จัดกิจกรรมเป็นแบบกลุ่มสะดวกสบาย และบรรณารักษ์ที่คอยให้คำแนะนำค่ะ
ก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อน อ่า เป็นไงบ้างวันเด็กได้มาร่วมกิจกรรมไหมครับ ที่ผ่านมา เออสนุกไหมพวกเรามาดูน้องๆจัดกิจกรรม อ่า เดี๋ยวพอจะเล่าให้ฟังว่านอกจากกิจกรรมวันเด็กนั้นนะครับ บริเวณของห้องสมุดเฉลิมราชของเรานี้นะ จะมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จะทำให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะน้องๆก็อาจจะได้มาช่วยจัดกิจกรรมในครั้งนั้นด้วยนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะมีมหกรรมวิชาการสืบสานภูมิปัญญาผู้สูงอายุนะครับ กิจกรรมวันรักการอ่าน และนอกจากนั้นสกลเรานี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมกันหลากหลาย ไม่ว่าบ้านหนังสือชุมชนที่จะเอาความรู้สื่อต่างๆ เข้าไปถึงชุมชนนะครับ ห้องสมุดชาวตลาดนะครับก็จะมีอยู่ในส่วนนี้ด้วย อ่านอกจากนั้นนะห้องสมุดเฉลิมราชของเรายังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะ เช่น กิจกรรมผู้ไม่รู้หนังสือ ในศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพบกลุ่มจัดการเรียนการสอนนะการสอบกลางภาคนะซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นหน่วยจัดการเรียนรู้ของสกลระดับอำเภอ นอกจากนั้น เมื่อเราได้เรียนรู้นะฮะในสกลตำบลแล้วก็จะมีการสอบ วัดความรู้ระดับชาติหรือว่า เอ็น เน็ต ซึ่งทุกคนที่จะจบการศึกษานั้นนะก็ต้องได้เข้าสอบ การสอบประเภทนี้ ต่อเนื่องนะพวกเราก็มีกิจกรรมหนึ่งก็คือการจัดกิจกรรมด้านอาชีพประเภทกลุ่มสนใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งในปีที่ผ่านมานั้นนะครับพวกเราก็ได้จัดกิจกรรมหลายอย่างเช่นการทำตุงการทำพานบายศรีการทำไม้กวาดทางมะพร้าวรวมทั้งการเพาะเห็ดฟางก็มีหลากหลายที่พวกเราได้จัด
ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการศึกษาที่เรียกว่า lifelong learning คือการเริ่มต้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยตนเอง ซึ่งเน้นไปที่การพัฒนาส่วนบุคคล โดยไม่เกี่ยงว่าจะอยู่ในวัยไหน ก็สามารถเรียนรู้ได้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด Lifelong learning ไม่จำเป็นต้องจำกัดตัวเองไว้ที่การเรียนรู้นอกระบบเท่านั้น ซึ่งคำอธิบายที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น ความสมัครใจในการเรียนรู้เพื่อบรรลุ และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย
เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ กับความมุ่งมั่นนี้ห้องสมุดของเรายังได้รับรางวัลดีเด่นอีกด้วยนะคะ
ขอขอบคุณท่านผอ.ชยาวิทย์ ธาตุชัย ที่มาแบ่งปันข้อมูลดีๆในวันนี้ครับ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต